ทีนี้อาจารย์อารักษ์ทีนี้อยากจะเรียนถามอาจารย์อารักษ์ว่านอกเหนือจากปัจจัยในเรื่องของหนี้ที่มันถาโถมกดดันของ ชาวบ้านตอนนี้แล้วเนี่ยมันยังมีปัจจัยจากภายนอกเรื่องของสถานการณ์สงครามที่ก็ยังยืดเยื้ออยู่เรื่องของยูเครนเรื่องรัสเซียและส่งผลกระทบกับสถานการณ์ราคาพลังงานรวมถึงวัตถุดิบอาหารสัตว์ราคาผงปุ๋ยที่มันแพงๆอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
เราจะต้องตระหนักถึงปัจจัยเสี่ยงตรงนี้แล้วหาทางที่จะดูแลตัวเองให้รอดปลอดภัยยังไงด้วยไหมครับรวมไปทั้งเรื่องของปัจจัยทางการเมืองที่วันนี้ก็ฟังพวกหัวขบวนทางภาคธุรกิจเอกชนออกมาพูดถึงว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยเอกชนคิดยังไงส่วนใหญ่เอกชน เห็นดีเห็นงามกับ คำสั่งของศาลนะ ไม่ว่าจะเป็นสภาอุตสาหกรรมหอการค้าสภาผู้ส่งออกสินค้าทางเรือหรือแม้กระทั่งเถ้าแก่ใหญ่ๆของสหพัฒน์อย่างเงี้ยก็บอกว่า
ครับ อืม ครับ
ดีแล้วจะได้ ทำให้บ้านเมืองสงบไม่งั้นเนี่ย มันจะเกิดแรงกระเพื่อม ทางการเมืองรุนแรงแต่ว่าหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังไม่รู้นะครับว่า
ครับ
หลังจากที่ผ่านพ้นไปแล้วระยะหนึ่งแล้วก็ศาลมีคำวินิจฉัยออกมา อย่างหนึ่งอย่างใดมันจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะต้องระมัดระวังยังไงไหมฮะอาจารย์ล่ะ
อืม คือเรื่องการเมืองเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ ไม่น่าจะทำอะไรได้มากนะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวในทางการเมืองปัจจุบันนี้เนี่ย
เออ
ต้องขออย่างเดียวอย่าให้มันเกิดความรุนแรง
อืม
นะซึ่งวันนี้ไม่แปลกที่ทางภาคธุรกิจนะคือภาคธุรกิจนะเกลียดความรุนแรงอยู่แล้วครับ
อืม ใช
ภาคธุรกิจ่ไม่สนใจว่าใครจะมาบริหารประเทศนะครับพี่บ๊วยพี่สุชัย
ครับ
ใครก็ได้น้องก็ได้ลูกก็ได้
อืม ครับ
ใครก็ได้คนนอกก็ได้นะครับหรือจะเป็นคนนี้อยู่จะเป็นพี่มาจะเป็นอะไรมาเนี่ยเขาไม่ได้สนใจอ่ะเพราะเขามองว่าเรื่องของการบริหารถ้ามันมีเขาเรียกว่ามันไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับมันไปได้อย่างต่อเนื่อง
<laughs> ครับ เออ เออ อ่า อ่า
นักธุรกิจก็ happy หมดนะครับครับในเวลานั้นเขาจะทำนู่นทำนี่ทำอะไรก็
ครับอืม อืม
เขาก็สบายใจวางแผนได้พูดง่ายๆนะครับ
อืม
วางแผนลงทุนได้วางแผนนู่นนี่ได้มันสบายใจนะแต่ถ้าเมื่อไหร่การเมืองมันไม่แน่ใจเดี๋ยวมีม็อบมาเดี๋ยวมีความรุนแรงนู่นนี่มาไม่มีใครลงทุนนะครับครับเหมือนที่เค
อืม อืม เออ เออ
ยเกิดขึ้นมาในอดีตนะครับ
ครับ
ช่วงปีที่มีความรุนแรงก็ดีต่อเนื่องกันมาเนี่ยเราไม่มีเม็ดเงินลงทุนใหม่จากต่างชาติเลยผลมันก็เลยเป็นผลตอนนี้ไงครับว่ามันไม่มี productivity มันไม่มีอะไรที่ผลิตออกมาแล้วมันจะช่วยให้บ้านเราเนี่ย
อืม อืม ใช่ใช่ อืม
มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นเลยนะครับพี่เชื่อไหมครับว่าในเวลานี้เนี่ยนะครับ
อืม
ฐานอุตสาหกรรมของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในสายตาชาวบ้านชาวโลกเขาเลยนะครับ
อืม
จีนมีปัญหาApple มีปัญหาการผลิตในจีนใช่ไหมครับเขาโยก
ใช่ครับ
iPhone ไปผลิตที่อินเดีย
อินเดียอ่า
เขาโยก
ครับ
Apple Watch กับ Mac
อืม
ไปผลิตเวียดนามครับ
โอ้ไม่มาไทย
<laughs> Where is Thailand
เออ ครับเอ้ย
เฮ้ยมันไปไหนครับ
เออ
ซัมซุงเนี่ยนะครับออกจากเกาหลีปุ๊บเนี่ยไม่มองประเทศไทยไม่สนเลยนะครับไปเวียดนามเลยไปตั้งเขาเรียกว่าเป็นเมือง
อะฮะ
เขาเรียกว่าเมืองอิเล็กทรอนิกส์เมืองซัมซุงอ่ะพูดง่ายอย่างนี้ก็แล้วกันนะเพราะสินค้าเขาเยอะไปตั้งเป็นเมืองซัมซุงอยู่ที่
อ๋อ เออ โอ้โอ้โอ้ ครับ อืม
เวียดนามนะครับแล้วพอดีเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยผมไปประชุมเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
ไฟฟ้านะครับที่
ครับ
เวียดนามเนี่ยนะครับแล้วก็ไปเข้าสมาคม
ครับ
Thai Chamber of Commerce นะครับ Thai Chamber ก็จะมีผู้ประกอบการนู่นนี่เข้ามานะครับเขาก็บอกว่าผมก็ถามว่าพี่ตอนนี้สมาชิกเราเยอะไหมก็บอกก็พอใช้ได้นะมีอยู่ประมาณเกือบ200รายทีเดียวเข้ามานะครับมีคนมาเกี่ยวข้อง200กว่าคน300คนได้
อืม ครับ อืม อืม โอ้ อา
ผมก็ถามว่าพี่แล้วไม่ทราบไอ้เกาหลีมามีคนโอ้ประมาณ
ครับ
4-5 พันคน
อ๋ออีหยาโอ้โฮ
สมาชิกเนี่ยอยู่ใน Korean Chamber of Commerce
เออ
มีสมาชิก 4,000-5,000 คนนะฮะอยู่ในนั้นอ่ะก็แสดงว่ามันมาเป็นเขาเรียกว่ามาเป็นตำบลพูดง่ายๆมาเป็นตำบลซัมซุงเลยอะไรเงี้ยนะครับคือตรงนี้มันเป็นอะไรที่เรา
ครับ โอ้โฮ อะฮะ
miss opportunity จากไอ้เรื่องดังกล่าวพวกนี้ต้องยอมรับอย่างนี้ก่อนเพราะฉะนั้นผมว่าไม่แปลกใจที่
ใช่ อะฮะ
ผู้ประกอบการนักธุรกิจเนี่ยเขามองว่ามันดีนะครับ
อืม
ส่วนต่อไปเนี่ยนะครับที่พี่บ๊วยตั้งคำถามไว้เนี่ยพอมันเป็นในลักษณะแบบนี้ขึ้นมาแล้วมันจะทำยังไงกันต่ออะไรกันต่อเนี่ยผมคิดว่าในวันนี้เนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนการผลิตหรืออะไรที่มันแพงขึ้นมาซึ่งวันนี้ภาครัฐไม่สามารถบริหารจัดการอะไรให้เราได้ครับวิธีแก้ปัญหาปุ๋ยก็คืออะไรครับไปเร่งตั้งโรงงานทำโพแทสอย่างเงี้ยมันได้เรื่องที่ไหนอ่ะพี่
อา ครับ <laughs> กว่า
อีกกี่ปี
จะออกมา <laughs> ใช่
อีกกี่ปีคุณ
ใช่กว่าถั่วจะสุกงามันไหม้หมดแล้ว
ใช่ และไอ้โพแทสเนี่ยนะครับเคยมีปัญหามากพอสมควรเลยตอนที่มาตั้งโรงงานโพแทสนะครับโพแทสไม่ได้เป็นวันแรกที่เราจะทำนะครับมีมา20กว่าปีแล้วครับพี่
เออ ครับ ใช่ อืม ใช่ แต่ชาวบ้านเขาไม่เอาเออ
ครับ ถูกครับแต่ชาวบ้านเขาไม่เอามันเป็นตัวปัญหามาตลอดพอมาวันนี้บอกนี่จะเริ่มตั้งโรงงานโพแทสขึ้นมาเพื่อจะ
ครับ เออ อืม
ลด
อืม
ไอ้ต้นทุนนำเข้าอะไรของคุณ
ใช่ลดการพึ่งพาการนำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศเออ
ใช่ลดพึ่งพา ใช่ครับ
ครับ
แล้วไอ้ตัวแม่ปุ๋ยที่สำคัญวันนี้เนี่ยนะครับที่มันนั่นขึ้นมาเนี่ยมันคือตัวฟอสฟอรัสกับตัวไนโตรเจนครับพี่
อืม
ครับตัว N กับตัว
ครับ
P ที่มันเป็นตัวนำเข้าหลักตัว
อะฮะ
K เนี่ยมันอยู่ในประเทศอยู่แล้วนะฮะมันสกัดออกมาได้ทำอะไรได้มันไม่ได้ปัญหานะฮะปัญหาก็คือตัว
เออ เออ อืม
N กับตัว P ซึ่งเป็นแม่ปุ๋ยตัวจริงนะครับแม่ปุ๋ยตัวจริงตัว
อืม
K จะไม่มีครับครับแม่ปุ๋ยตัวจริงนี่คือ
ครับ
ไอตัว
อืม
N กับตัว P แต่มันจะเป็น concentrate หน่อยคือปุ๋ยทั่วไปก็อะไรนะ 6 15 15 15 16 20 0อะไรเงี้ยนะครับแต่ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นตัว
เออๆเข้มข้นอะฮะ ครับ อืม
N ที่เข้มข้นมากเช่น 65 45 แล้วก็0แบบเนี้ยนะครับไอตัว
อืม ครับ อา
N กับตัว P นี่แหละคือตัวปัญหาตัว N นี่คือไนโตรเจนนะครับมันก็มาจากแอมโมเนียทำจากอะไรพวกเนี้ยที่เข้ามานะครับส่วนตัวไอตัว
ครับ อืม เออ ครับ
P เนี่ยก็มาจากไอตัว rock phosphate นะครับไอฟอสฟอรัสเนี่ยนะครับก็เอาหินมาเอากรดไปกัดออกมาให้มันเป็นกรดขึ้นมาแล้วก็ทำออกมาแปรรูปกลายมาเป็นตัวไอตัว
ครับ ครับ อืม อืม
P เนี่ยนะครับ
อืม
ส่วนตัว K เนี่ยมันมีอยู่แล้วในเมืองไทยเพราะนั้นพูดง่ายๆในดินมันก็มีอยู่แล้วอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปทำอะไรมันมากเพราะว่าดินเมืองไทยมีตัว
ครับ อะฮะ อาๆๆๆ ใช่
K ค่อนข้างมาก
อืมอืมมีค่าโพแทสอยู่แล้วอะฮะ
ส่วนตัว ใช่ ส่วนตัว N กับตัว
ครับ
P เนี่ย อันเนี้ยต้องใส่เข้าไปนะครับเพื่อจะให้มันสามารถจะดำเนินการอะไรต่อได้อย่างเงี้ยนะครับครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือตัวปัญหาหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองอยู่แล้วเนี่ยผมก็เห็นว่าเอ๊ะนี่มันผิดจุดนี่
เออ ครับ อืม อือฮึ
<laughs> คือไม่ต้องคาดหวังความคาดหวังของเราอย่างนี้มีอย่างเดียวครับก็คือทำอย่างไรที่จะสามารถที่จะดำเนินการ
อืม ครับ อะฮะ
ใช้ปุ๋ยของเราเองนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดคือปุ๋ย
ครับ อะฮะ อืม
ที่มาจากปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วนะครับว่า
ใช่
ปุ๋ยหมักของเราปุ๋ยคอกของเราเนี่ยสามารถที่จะให้ค่า
อืม
NP หรือสารอื่นๆที่มันแฝงอยู่เนี่ยมากมายก่ายกองทีเดียวครับครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นโอกาสที่
อืม ครับ อะฮะ ครับ
เราเนี่ยจะใช้วิกฤตเป็นโอกาสไหมนะครับก็คือไอ้พวกที่นำเข้าพอมันแพงเราก็ใช้ตัวที่สามารถ
อะฮะ เออ อืม
ทำได้เองในประเทศชดเชยเข้าไปครับ